จับตา สาม นักวิ่งดาวรุ่งอาเซียน ลุยศึกกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม บิวภูริพลบุญสอน นักวิ่งขวัญใจของคนไทย ภูริพลบุญสอน ชื่อเล่นว่าบิว หรือที่สื่อมวลชนตั้งฉายาให้ว่าเทพบิว ถือเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของคนไทยหลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกีฬาที่วิ่งเร็วเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกระยะ หนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีสร้างสถิติ สิบจุดศูนย์เก้า วินาทีจากการแข่งขันกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เมืองคาลีประเทศโคลอมเบีย บิวภูริพลสร้างประวัติศาสตร์ให้ตนเองด้วยการเป็นแชมป์กรีฑาชายที่อายุน้อยที่สุดและแชมป์กรีฑา สองร้อย เมตรชายทำเวลาได้ ยี่สิบจุดสามเจ็ด วินาทีทำลายสถิติประเทศไทย ซึ่งเมื่อเทียบตอนอายุเท่ากันวัย สิบหก ปีมีเพียงงอแค่สองคนที่ทำเวลาได้เร็วกว่าคือเอริยอนไนตัน เอริออนไนเทน และยูเซนโบล ยูเซนโบล ที่ถือว่าเป็นสุดยอดนักวิ่งระดับ world class ที่ทุกคนต่างให้การยอมรับ อาซีมฟามี นักวิ่งชาวมาเลเซียมูฮัมหมัดอาซีมฟามีทำสถิติวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ได้ สิบจุดห้าเจ็ด วินาที และเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขามีสถิติที่ดีขึ้น โดยเมื่อต้นปีในการแข่งขันมาเลเซียออลคัมเมอร์สที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เขาทำเวลาได้ สิบจุดสามเจ็ด วินาที กระทั่งในกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกเขาสามารถทำเวลาได้ดีที่สุดในชีวิตคือ สิบจุดศูนย์เก้า วินาที พร้อมทั้งยังทำลายสถิติประเทศและสถิติของอาเซียนอีกด้วย ลาลูมูฮัมหมัดโซรีนักวิ่งชาวอินโดนีเซีย ลาลูมูฮัมหมัดโซรีเป็นนักวิ่งกรีฑาชาวอินโดนีเซียเขาเป็นชาวอินโดนีเซียคนแรกและนักกีฬาชายชาวเอเชียเพียงคนเดียวที่ได้รับเหรียญในการแข่งขันใน เอ เอฟ World ยู ยี่สิบ Championships เขาได้คว้ารับเหรียญทองในระยะ หนึ่งร้อย เมตร ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของสถิติแห่งชาติ หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตรของอินโดนีเซียและถูกขนานนามว่าเป็นชายที่เร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักกีฬากรีฑาจากเอเชียในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติเข้าชมฟรี